สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง 7 Day ค่ะ วันนี้เราพาทุกคนนะคะ ข้ามทะเลกันมาที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ เราไปที่ย่านเมืองเก่านะคะ เราไม่ได้พามาย่านเมืองเก่าอย่างเดียวหรอกค่ะ ก่อนอื่นเราต้องขอแชร์ภาพนิดนึงค่ะ
โอ้ยยังไม่พาทุกคนไปอีก
ค่ะ เราจะพาทุกคนนะคะ เหล่ามักเกิลทั้งหลาย เปิดโลกเข้าสู่โลกเวทมนต์เลยจ้า ที่ร้าน Hog's Head นะคะ เป็นร้านหัวหมูนั่นเองค่ะ ซึ่งประตูที่เห็นเอียงนั้นคือตามออกแบบให้เหมือนตรอกไดแอกอนนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ไม่มีแรงโน้มถ่วงค่ะทำให้เขาออกแบบทางเข้าแบบเก๋ๆแบบเอียงๆนะคะ เข้าไปด้านในนะคะ เราจะตะลึงกับความสวยงามของโลกเวทมนต์ค่ะ บรรยากาศในร้านนะคะ จะตกแต่งอย่างดีนะคะ ดูมืดๆลึกลับลึกลับ มีความสว่างเข้ามาจากแสงพระอาทิตย์นิดหน่อยค่ะ ของประดับต่างๆนะคะ เจ้าของร้านเนี่ยเขาชอบ Harry Potter มากๆเลยค่ะ เขาเลยหาของที่หายากจากทั่วสารทิศนะคะ มาตกแต่งค่ะ นี่ค่ะ หัวหมูค่ะ หรือจะเป็นมังกรนะคะ มุมนี้ก็สวยมากเลยค่ะ ดูลึกลับน่ากลัวมากเลยค่ะ แน่นอนว่าเราก็ไม่พ้นค่ะ แชะภาพนิดนึงค่ะ สวยๆ เครื่องดื่มเขานะคะ ก็มีหลากหลายมากเลยค่ะ แต่ที่พลาดไม่ได้นั่นเลย นี่ตัวนี้เลยค่ะ คือ butterbeer ค่ะ
เสิร์ฟในแก้วหัวกะโหลกเก๋ๆ อันนี้ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ไม่เมากลับไปแน่นอนค่ะ
และสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของเหล่าแฮร์รี่ที่พลาดไม่ได้เลย นั่นคือ Nimbus 2000 นะคะ คือไม้กวาดแฮร์รี่นะคะ รุ่น Limited Edition ที่มีอยู่ 10,000 ชิ้นในโลกค่ะ ซึ่งแน่นอนนะหนึ่งในนั้นเนี่ยอยู่ที่ร้านนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเหล่ามักเกิลจะต้องตามมาให้ได้เลยนะคะ นี่เป็นโซนด้านหลังค่ะ โซนด้านหลังก็มีที่ถ่ายรูปนะคะ สวยมากเลยค่ะ ทางกระทรวงเวทมนต์อยากให้ทุกคนมาสะบัดผมตรงนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณมากค่ะ